สวัสดี FC ต่างประเทศ FC ในช่อง FC ทั่วโลก วันนี้มาทานไก่กรอบ กับครัวไทยนะคะ วิธีทำนะคะ ก็เอาไก่มาครึ่งกิโลนะคะ แล้วก็หั่นเป็นคำๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ หมักด้วย ซีอิ๊วขาวนะคะ4ช้อนโต๊ะรสดี1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็หั่นสไลด์อย่างนี้แล้วก็หมัก ทิ้งไว้นะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงในตู้เย็นนะคะ ใส่กระขอโทษนะคะ ใส่กระเทียมไปด้วยนะคะ กระเทียม10กีบ รากผักชีนะคะ5รากแล้วก็ มีพริกไทย1ช้อนโต๊ะแล้วก็ตำลงไปด้วยนะคะ อันนี้ครัวไทยจะใส่พริกไทยดำนะคะ แล้วก็หมักทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็เอามาทอดนะคะ ก็ตั้งกระทะ ร้อนๆนะคะ แล้วก็เอาแป้งกรอบคลุกลงไปประมาณ1ถ้วยตวงนะคะ แล้วก็คลุกลงไปนะคะ แล้วก็ทอดนะคะ แล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ไก่กรอบนะคะ แล้วก็ทำด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ครัวไทยก็ ทำพริกแดงนะคะ แล้วก็ใส่งาด้วยก็ตำกระเทียมสัก10กลีบนะคะ แล้วก็พริกจินดา10เม็ดนะคะ แล้วตำ ให้พอละเอียดแบบนี้นะคะ แล้วก็มาปรุงรสด้วยน้ำมะนาวนะคะ2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ รสดีครึ่งช้อนชานะคะ ก็ตัดน้ำตาลไป1ช้อนชานะคะ ใส่น้ำปลาไปหน่อยนึงนะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะมีรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดนะคะ แล้วใส่งาไปสัก1ช้อน โต๊ะนะคะโรยโรยแบบนี้นะคะ เป็นงาขาวนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดกับงาขาวนะคะ อันนี้มาทานกับครัวไทยนะคะ อันนี้ก็เป็นอาหารของครัวไทย อาหารเช้านะคะ มาทานกับครัวไทยนะคะ สูตรง่ายๆนะคะ FC ไม่ยากนะคะ น่าทานมากนะคะ เห็นไหมคะ ทำง่ายๆนะคะ FC ช่วงนี้ครัวไทยก็ทำคลิปง่ายๆนะคะ ประมาณ ไม่นานนะคะ สัก3นาทีกับ4นาทีประมาณนี้นะคะ น่าทานมากนะคะ ไก่กรอบนะคะพริกไทยดำนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ FC แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดใส่งาด้วยนะคะ ทำง่ายๆไม่ยากนะคะ ขอบคุณ FC ที่มาชมช่องครัวไทยนะคะ ให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวไทยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ครัวไทยจบลงแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะ